ทำสลามเหมือนเดิมสูบผงซักฟอกบอกได้แค่นี้เนอะโอเคเรารีบใส่กาวใส่กาวใส่กาวเราจะรีบมาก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 แลบมากรีบมากไม่ได้แลบมากอุ้ยเปิดให้หน่อย
อันนี้ผมเปิด
ให้เพื่อนเปิดให้ โอเคเทมาไม่ต้องเยอะชื่ออ้ออย่าเยอะอย่าเยอะ โอเคอยากใส่สีไหมไม่ใส่เอ้ยใส่ดีกว่า
อืม
สีเขียว ก็แล้วกันอู้ ใส่สีลงไปเนาะ พ่อพ่อบอกพ่อจะสูบไอ้นี่ให้หนูอะ
สุก
สูบให้เล่นหน่อยดิ อืมไม่เอานะ ค่ะ
จะเอาสีเข้มหรือสีอ่อน
สีเขียวนะสิบสมหาร
จะเอาเข้มๆไปเลย
ก็ก็เข้มนะ
สลามเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเป็นก็เนี่ยเป็นเม็ดๆก็ขออภัยจะให้มันตกแต่งเล่นมาเอง
มันเป็นสลามเหมือนกัน
เดี๋ยวมันก็เป็น เดี๋ยวเรา ต้องใส่ผงซักฟอกไปด้วย
อ้าวนั่นมันที่สระผมไม่ใช่เหรอ
โอ้โอ้ ใส่ไปเยอะมากเลย
นั่นมัน
เซ็งสุดๆเออ
ตัดผมมาซะ สั้นกระจูดเลย
แบบนี้อืมโอเคแล้วก็คนนะคะจะเหนียวเหนียวเนาะ อืมเพื่อไลน์มาบอกให้เอาลง YouTube ก็เอาลงให้เร็วแต่เพื่อนมันไม่ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าเบื่อ
สงสัย เพื่อนผมอยากจะให้ดัง
มั้ง โอเคนี่มันก็ได้เป็นสีอ่อนสุดแล้วนะมันไม่อ่อนหรอก อยากได้สีประมาณนี้สวยดี
หอมมากเลย
โอเค ใช่ ค่ะใส่เออเออเออน้ำยาผงซักฟอกที่เรามีอยู่ลงไป
ให้มันเป็นก้อน
นี่มันจะค่อยๆเกาะตัวนะ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ เพื่อนเราก็เห็นแต่ว่าในกล้องไม่เห็นก็ขออภัยด้วย เห็นไหมมันจะเป็นก้อนๆนะสวยอ่ะสวยเนาะ
ไม่เห็นหรอก เออเห็นแล้ว
พอได้เนาะ
อืม
ค่ะเราจะใส่น้ำผงซักฟอกลงไปอีกเพื่อนใส่ให้หน่อยสิ เดี๋ยว ไม่เป็นไร โอเคจับความแล้วก็จิ๊บจับจิ๊บจับพอแล้วมั้ง ค่ะแล้วก็คนๆอกเขา
ความแล้วมันก็จิ๊บ
เดี๋ยวขอไปคนก่อนนะเอ้ยขอทำไม่ได้แล้วค่อยกลับมาดูกันละกันโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันนุ่มว่องว่องว่างว่าง โอเคบาย โอเค